สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะกับผมมะยูสคาร์นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่เดิมนะฮะวันนี้จะพามาชมรถSUV crossover นะฮะแบรนด์ยุโรปและหน้าผมนี้เลยนะฮะใครที่เป็น FC สาวก GLA ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะ วันนี้ผมมากับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ GLA 250 AMG Dynamic นะครับปี 2019 ได้เป็นสีดำนะฮะคันนี้สวยๆเลยนะฮะตัวชุดแต่ง AMG ด้วยนะครับ ราคาพิเศษด้วยนะฮะ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว GLA คันนี้ รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะว่าเจ้าตัว GLA คันนี้น่าสนใจยังไงนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับ 2.0 เบนซินนะครับ เป็นตัวรุ่น GLA 250 AMG Dynamic นั่นเองนะฮะ มาพร้อมกับโฉม Facelift แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ไฟหน้าจะได้เป็นไฟหน้า High Performance นะครับ LED High Performance นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ LED นะครับ มาพร้อมนะครับ ระบบเซ็นเซอร์มาให้จากด้านหน้านะครับ 4 จุดเลย สวยๆ 4 จุดแบบนี้เลยนะฮะกระจังหน้านะครับ จะได้แบบชุดแต่ง AMG แบบนี้นะฮะดูหล่อดูแบบสปอร์ตมากนะครับตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากนะครับนะตัว SUV crossover นะครับขับดีมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นชุดแต่งด้วยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะสำหรับราคาค่าตัวของเขาคันนี้นะครับ เพียง 1,299,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 1,299,000 บาทนะครับ ราคารถจากหน้าป้าย 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ตัวรถเดิมๆนะครับบางๆมากนะครับ รัดด้วยกับยางนี่ครับ ยี่ห้อนะครับยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกรถ X นะฮะ นี่ยี่ห้อรถ X นะครับ นี่ได้เป็นยางซีรีส์235นะครับ 45ZR19 นะครับ เป็น ยางสปอร์ตเลยแหละนะครับยางคันนี้เป็นยางสปอร์ตเลย แล้วก็ได้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะครับ ปี 2022 นะครับล้อแม็กสีดำนะฮะชุดแต่ง AMG แล้วก็ในส่วนของคาลิเปอร์เบรกก็จะเป็น Mercedes-Benz เลยนะครับ นี่นะครับ Crossover นะครับ สวยๆไฟเลี้ยวนะครับ ตรงกระจกก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวแบบนี้เลย LED สวยๆ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับกุญแจ smart keyless เสา B ก็จะเป็นแบบ สีดำ piano black นะฮะนี่เลยนะครับ หลังคาจะเป็น panoramic นะ glass นะครับ นี่นะฮะยังไม่มีสลูปนะครับ ตัวนี้ panoramic หลังคาแก้วนั่นเองนะครับ ไฟท้ายนะฮะเป็น LED เลยนะครับชุดแต่งในชนหน้าหลังรอบคันนี้เป็นของชุดแต่ง AMG เลยนะครับผม นี่โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับแล้วก็ในส่วนตัวไฟท้ายเนี่ยด้านในของเขานะตกแต่งนะครับคล้ายๆแบบกาบเพชรนะดูหรูมากนะครับ นี่เลยสวยๆนะครับ ประตูด้านหลังเป็นประตูไฟฟ้านะครับ นี่ประตูไฟฟ้าแบบนี้เลยนะฮะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้7 สปีดนะครับ นี่นะฮะรายละเอียดตัวรถเดิมๆนะฮะ นี่เลยนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องมือต่างๆอยู่ครบเนี่ยมาเป็นกล่องเลยนะครับ นี่นะฮะก็เราจะปิดก็กดตรงนี้นะครับประตูก็ปิดแบบออโต้เลย นะ ใครสนใจนะครับราคาพิเศษเลยนะครับ 1,299,000 บาทนะครับภายในนะครับสวยๆนะครับแผงประตูตัวนี้จะเป็น soft touch นะครับแล้วก็ตัดกับตัวหนัง Alcantara นะครับสวยๆ นะครับนี่นะฮะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังตัดกับตัวผ้า Alcantara นะครับ ที่พักแขนนะครับมีมาให้ อันนี้ที่วางแก้วน้ำสวยๆหลังคานะครับ panoramic glass นะครับเป็นหลังคาแก้วนะครับมีช่องแอร์ด้านหลังมาให้นะครับเบาะด้านหน้าทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะสปอร์ตมากนะฮะคันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยชุดแต่ง AMG นะครับเป็นแบบท้ายตัด นะครับเป็นแบบท้ายตัดแบบนี้เลย นะครับสวยๆนะครับ มีตัว Memory Set เบาะมาให้นะครับ3เซตนะซ้ายขวานะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับในส่วนของตัวด้านล่างนะครับพนักพิงแล้วก็ตรงหัวนะครับ นี่เบาะสวยๆเลยนะฮะ นี่นะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ แอร์แบ็ก9ใบนะครับ นี่มีจอมาให้นะฮะนี่นะครับจอ command นะครับผมสวยๆ นะก็ รีวิวแบบคร่าวๆนะฮะลูกค้านะครับก็สนใจสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะคันนี้จอดอยู่ที่SP Center Car นะครับ เสรีไทย 70 นะครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะฮะก็ขอฝากด้วยแล้วกันสำหรับเจ้าตัว Mercedes-Benz GLA 250 AMG Dynamic ปี 2019 คันนี้นะครับราคาย้ำอีกครั้ง 1,299,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้ยอดล้นๆเลยนะครับขอฝากด้วยแล้วกันก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ